สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เจอิตาลีค่ะ ทุกคนคะ ต้นนี้ที่ป้าเจมีอยู่เนี่ยใช่ต้นสาวน้อยประแป้งหรือเปล่าเอ่ย ป้าเจได้เข้ามาเมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะ เพื่อนรุ่นลูกนะคะ รุ่นลูกคนหนึ่งก็ให้ป้าเจมา ป้าเจมาเลี้ยงตั้งแต่มีแค่2ใบอะค่ะ 5 ปีแล้วเขาก็สูงตรงนี้ แล้วก็วันนี้ป้าเจก็เลยมาดู เอ๊ะ ใช่ไหมเอ่ย ลุงฟ้าเขาก็ไปเอาเนี่ยค่ะ เอารูปแล้วก็ไปช่วยดูในข้อมูลในมือถือนะคะ เขาก็บอกว่าเป็น Dieffenbachia นะคะ ลุงฟ้าก็บอกเนี่ยเธอ Dieffenbachia Dieffenbachia นะคะ ป้าเจก็เอามาดูนะคะ มาดูตาในข้อมูลในมือถืออีกของป้าเจ ป้าเจก็เอ๊ะ Dieffenbachia เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสกุล เป็นชื่อสกุล แต่ก็มีแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ตามใบ ตาม ลักษณะของใบใช่ไหมคะ อย่างที่ตรงเนี้ยที่เห็นนะป้าเจว่าก็ไปเข้าเขาในลักษณะเป็นของสาวน้อยประแป้งอะค่ะ ซึ่งป้าเจได้ข้อมูลมาเขาก็บอกว่าสาวน้อยประแป้งเนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีลักษณะคล้ายพืชในตระกูลเขียวหมื่นปี แต่ใหญ่กว่าค่ะ ลำต้นของเขาเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนกลม ตั้งตรงแข็งแรง มีข้อถี่ แตกใบอ่อนตรงส่วนยอดของลำต้นทีละใบนะคะ แล้วก็ก้านใบเนี่ยยาวใช่นะคะ เขาบอก ส่วนที่ติดกับลำต้นมีลักษณะเป็นกาบใบ มีรูปร่างยาวเรียว คล้ายใบพาย โคนใบมน ปลายใบเรียวแหลมนะคะ บางชนิดก็เกลือบมนใช่ละค่ะ พื้นใบของเขาเนี่ยมีสีเขียวอ่อนถึงสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ด่างเนี่ยจะเป็นด่างสีขาว สีครีม หรือสีเหลือง หรือมีจุดแต้มบนพื้นใบเนี่ยต่างกันออกไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ายางของสาวน้อยประแป้งเนี่ยเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์เนี่ย ซึ่งพอป้าเจรู้เงี้ยป้าเจก็ จะต้องคอยระวังนะคะ แต่ดีหน่อยว่าบ้านป้าเจไม่มีสัตว์แล้วก็ไม่มีเด็กเล็กนะคะ ก็มีคนแก่แค่2คนลุงฟ้ากับป้าเจเนี่ยแหละค่ะ ข้อมูลเขาก็บอกมาอีกนะคะ เขาบอกว่านี่นะ เมื่อถ้าหากว่าเราไปเจอน้ำยางในลำต้นเนี่ยใช่ไหมคะ หรือใบเนี่ยสัมผัสกับผิวหนังก็จะทำให้เกิดผื่นแดงและเกิดอาการคันมากเลยเข้าไปนะ จะไปทำลายเยื่อบุในช่องปาก ทำให้ปากลิ้นกระพุ้งแก้มนะคะ และคอเกิดอาการบวมพองเป็นตุ่มน้ำใสๆ จะกลืนน้ำลาย นะคะ แล้วก็ กลืนน้ำลายลำบากพูดไม่ได้ด้วยนะคะเขาบอกว่าและถ้าหากได้รับน้ำยามากๆเนี่ยจะทำให้ถึงตายได้เลยนะ ก็ต้องระวังนะคะไม่ให้เด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงเข้าใกล้ และถ้าหากว่ามีอาการแพ้จากน้ำยางของสาวน้อยประแป้งก็ควรที่จะรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเพื่อความปลอดภัยค่ะ ป้าเจก็คิดว่าน่าจะใช่แหละถ้ามันมีพิษน่ะเนาะกินเข้าไปก็ต้องปวดแสบปวดร้อนแน่ๆเลยถูกต้องไหมคะ แน่นอนเลยพอฟังมาถึงตอนนี้อันตรายมากๆเลยนะคะใครมีเด็กเล็กๆอย่าให้ได้เข้าใกล้เลยนะคะ ประโยชน์ของสาวน้อยปะแป้งก็มีนะคะใช้เป็นไม้ประดับตกแต่งตามอาคารบ้านเรือนสวนหรือสถานที่เพื่อความสวยงาม เพราะว่ามีแผ่นใบขนาดใหญ่พื้นใบสีเขียวแล้วก็มีลายสีขาวทั่วไปดูสวยงามแปลกตาใช่ไหมคะแล้วก็เขามีความเชื่อนะคะที่ว่าต้นสาวน้อยปะแป้งเนี่ยยังจะเป็นต้นไม้มงคลถ้าปลูกไว้ในบ้านจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่อยู่อาศัย เชื่อกันว่าจะให้โชคลาภด้วยนะคะแล้วก็ จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้ผู้ปลูกเนี่ยพ้นจากพยานอันตรายแล้วก็ ให้มีอายุยืนยาวด้วยค่ะ อ้อป้าเจลืมพูดไปค่ะส่วนดอกของเขาอะนะคะดอกสาวน้อยประแป้งเนี่ยจะมีดอกลักษณะคล้ายดอกหน้าวัวนะคะมีกาบอยู่เพียงกาบเดียวหุ้มแท่งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย โดยเกสรตัวผู้อยู่ส่วนบนและเกสรตัวเมียอยู่ส่วนล่างออกดอกเป็นกลุ่มส่วนมากมีสีเขียวอ่อนเวลาบานกาบจะแย้มออกเล็กน้อยนิดเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นมากเลย ต้นนี้ของป้าเจป้าเจก็จะดูซิว่าเขาพอบานแล้วก็จะมีกลิ่นไหม ถ้ากลิ่นเขาแรงเนี่ยป้าเจจะต้องยกออกนอกบ้านแน่ๆเลย แต่ถ้าป้าเจยกเขาออกไปเนี่ยก็จะสงสารเขาละค่ะป้าเจเคยยกเขาออกไปทีหนึ่งตอนที่ อากาศเย็นๆน่ะนะคะพอ ผลปรากฏว่ายกได้อยู่ข้างนอกได้ประมาณ 2-3 วันค่ะแห้งเลยป้าเจเลยต้องเอาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันตั้งแต่นั้นมาเขาก็อยู่ในบ้านกับป้าเจตลอดเลยค่ะเนี่ยแต่ถ้าเหม็นเนี่ยโหป้าเจถ้าจะคบไม่ได้เนี่ยถ้าจะเอาออกไปข้างนอกแล้วค่ะ แต่ดีหน่อยช่วงเนี้ยข้างนอกจะไม่ค่อยหนาวมากนะคะเห็นไหมคะเขาจะคล้ายๆดอกหน้าวัวเนาะ เนี่ยเขาเพิ่งเริ่มโผล่ขึ้นมา เห็นเกสรตัวผู้ขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ นะคะเดี๋ยวลองวัดดวงกันดีกว่าเนาะว่าเขาจะเหม็นหรือว่าจะหอมนะคะป้าเจคาดว่าไม่น่าที่จะเหม็นมากเราหวังไว้ว่าเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะไม่อยากยกเขาออกไปเพราะว่าตอนนี้อากาศตรงนี้ยังเย็นอยู่เลยค่ะไม่ยังอากาศยังไม่ร้อน ยังไงก็แล้วแต่ทุกๆคนช่วยลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าเจด้วยนะว่าไม่ให้ ดอกสาวน้อยประแป้งของป้าเจต้นนี้กลิ่นฉุนเกินจนป้าเจจะทนไม่ไหวเพราะว่าป้าเจจะได้ไม่ต้องเอาเขาออกไปข้างนอกสงสารเขาตอนนี้ค่ะ ป้าเจขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมจนมาถึงตอนนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบสไตล์ของป้าเจหรือเปล่า ถ้าหากว่าชอบป้าเจฝากกดไลค์ กดติดตามป้าเจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งรัวๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าเจ ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์และแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ